พอได้ยินว่าคุณผู้ชายคนไหนทำหมันเนี่ยในใจของพี่ต่างเองเนี่ยรู้สึกชื่นชมนะคุณหมอว่าเออคุณดู
อืมอืม
รับผิดชอบดูแบบเออรักภรรยาเพราะเวลาจะให้ผู้หญิงไปทำหมันมันดูเป็นเรื่องใหญ่กว่าผู้ชายก็คือการทำหมันเนี่ยมันดูเป็นเรื่องที่เล็กกว่าคุณผู้หญิงไหมคะคุณหมอคือมันแบบไม่ต้องไปนอนโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คือการทำหมันเนี่ยก็คือการทำหมันของผู้หญิงอ่ะมันจะมีสองอย่างค่ะก็คือเป็นการ
อืม ค่ะ
ทำหมันแห้งกับทำหมันเปียกถ้าเป็นคำว่าทำหมันเปียกเนี่ยก็คือแบบหลังจากคลอดนะคะก็คือทำเลยนะคะโดยอาจจะแบบทั้งแบบ
ค่ะ อ่า
ผ่าตัดถ้าเป็นผ่าคลอดอยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือง่ายเพราะว่าคุณหมอคือเปิดไปในช่อง
ทำเลยอ๋อ
ท้องอยู่แล้วใช่ไหมผ่าคลอดเสร็จปุ๊บก็ทำหมันเลยนะคะก็คือแผลเดียวจบนะคะแต่เนี้ยถ้าสมมติว่าคนที่คลอดเองทางช่องคลอดอะค่ะก็จะต้องเหมือนแบบหลังจากที่คลอดลูกอะ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ค่อยมาทำอีกทีนึงเนาะเพราะว่าแผลเวลาที่คลอดลูกทางช่องคลอดอะ แผลมันออกข้างล่างใช่ไหมออกทางช่องคลอดเรานะคะแต่ทำหมันอะมันต้องมีแผลตรงเหมือนตรงใต้สะดือนิดนึงนะคะ
อืมอืมอืมค่ะ อ่า
แต่ว่าตอนนั้นน่ะถ้าทำหลังคลอดทันทีอะหมายถึงว่าหลังคลอดประมาณอาจจะแบบวันสองวันอย่างเงี้ยคือตัวมดลูกมันยังโตอยู่ถูกไหมคะแล้วมันก็จะหา
ค่ะ
ง่ายเนาะหาแบบท่อนำไข่ง่ายนะคะเปิดแผลเล็กๆประมาณ2
อืม
เซนตรงใต้สะดือเนี่ยเราก็หาก็จะหาง่ายทำง่ายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าทำหมันแห้งทำหมันแห้งก็คือทำหมันหลังจากที่คล
ค่ะ อา
อดไปนานแล้วนะคะเกินแบบ
ค่ะ
6 สัปดาห์ไปแล้วอะไรเงี้ยทีเนี้ยมดลูกมันจะแบบมันจะอยู่ต่ำลงมาแล้วนะคะมันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงอาจจะต้องใช้เป็นเหมือนแบบ
ค่ะ อา
เป็นเขาเรียกว่าเป็นสองกล้องไปเพื่อทำหมันอันนี้อาจจะต้องแบบมีนอนโรงพยาบาลหน่อยนึงนะคะแล้วก็ต้องแบบมีการเปิดนะคะจากการส่องกล้องนะแต่ว่าถ้าของคุณผู้ชายเนี่ยด้วยความที่ไอ้ตัวท่อนำ
ค่ะค่ะ อา
ท่อที่แบบท่อที่เราจะทำ
อืมๆๆค่ะ
ผูกอะค่ะทำหมันเนี่ยมันอยู่ข้างนอกเลย
อา
เพราะไอ้เพศผู้ชายมันอยู่ข้างนอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นคือมันไม่ต้องแบบเปิดอะไรเข้าไปเหมือนในผู้หญิงเหมือนของผู้หญิงที่เปิดเข้าไปในช่องท้องเพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายนะคะแล้วก็ไม่ได้เจ็บมากก็คืออาจจะมีการฉีดยาชานะคะแล้วก็อาจจะแบบให้เขาเรียกว่ายาแก้ปวดนะคะอะไรอย่างนี้หน่อยนึงนะคะก็คือจะเคลิ้มๆแหละนะคะไม่ได้เจ็บเนาะแต่ก็นิดเดียวอาจจะมันแบบเซนนึงอย่างเงี้ยไม่เกิน 2 เซนสองข้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันง่ายถามว่ามันง่ายกว่าไหมมันก็ง่ายกว่าแหละนะคะในกรณีที่แบบ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม อื มๆๆ ค่ะ
ผู้หญิงแบบ แฟนเราอะไม่ได้แบบ
ค่ะ
ไม่ได้คลอดไม่ได้ผ่าคลอดแล้วทำหมันไปเลยอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายกว่า
เออๆๆค่ะ คืออะไร